ซีเน็ตพอดแคสต์รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีค่ะคำว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี่คืออะไรอะนะคะก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าด้วยคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นความสำคัญของกลุ่มสตรีที่ได้พัฒนาอาชีพแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องทางครอบครัวแล้วก็ทางสังคมแล้วก็ที่แล้วมานะคะก็ยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนนะคะที่ได้มองเห็นความสำคัญของกลุ่มสตรีขึ้นมานะคะทีนี้พอในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบให้ตั้งกองทุนบทบาทสตรีขึ้นมาโดยขึ้นกับกรมพัฒนาชุมชนให้กรมพัฒนาชุมชนนี้ได้ดูแลในส่วนเงินกองทุนนี้ค่ะแล้วก็ในปี ห้าเก้า ทางสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้จัดเงินกองทุนให้กับกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วก็ต่อมาคณะรัฐมนตรีนี่ก็เขาก็ได้ควบรวมเริ่มแรกเลยนี่ก่อตั้งกองทุนบทบาทสตรีเนี่ยขึ้นกับสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลนะคะโดยมอบให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นผู้ลงไปควบคุมดูแลในการบริหารจัดการเรื่องเงินกองทุนนะคะทีนี้พอมาปี ห้าเก้า นะคะทางรัฐบาลก็ได้มองเห็นแล้วว่าน่าจะเป็นให้ส่วนกรมพัฒนาชุมชนได้เข้ามาดูแลในส่วนนี้เพราะว่ากรมพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาการพัฒนากรเนี่ยลงในพื้นที่ทุกอำเภอนะคะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับประชาชนใกล้ชิดกับกลุ่มสตรีอยู่แล้วก็เลยได้ตั้งงบขึ้นมาหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วก็ได้ควบรวมเอาเงินกองทุนของบทบาทสตรีที่ขึ้นกับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาโอนให้กับทางกรมพัฒนาชุมชนได้บริหารจัดการต่อไปค่ะซึ่งเริ่มแรกก่อตั้งกองทุนนี้นะคะทางรัฐบาลได้จัดเงินกองทุนให้จังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะทั่วประเทศนะคะก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาททั้งหมดค่ะแล้วก็มาบริหารจัดการโดยมีการร่างพระราชบัญญัติควบคุมเรื่องการบริหารจัดการการใช้เงินงบประมาณนี้อยู่นะคะคือเงินกองทุนบทบาทสตรีเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับกลุ่มสตรีเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่างานหลักของสตรีของเราในชนบทใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำผลิตภัณฑ์เรื่องการทอผ้าไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมหรือแม้กระทั่งทำอาชีพเรื่องการทำขนมหรือทำสิ่งของที่ต้องนำมาขายใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้นะคะกลุ่มสตรีทั้งนั้นแหละค่ะเป็นผู้ที่มีบทบาทในเรื่องการเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่กลุ่มสตรีเนี่ยก็ ได้รับการสนับสนุนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะสำหรับสตรีทั่วประเทศค่ะแล้วเขาก็มีกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยนะคะว่าการกู้เงินจะกู้แบบไหนจะมีเงินสองกองทุนนะคะกองทุนหนึ่งก็คือกองทุนเงินอุดหนุนและอีกกองทุนหนึ่งก็เป็นเงินกองทุนหมุนเวียนแล้วสตรีทุกคนที่จะเข้ากองทุนนี้ได้ก็ต้องมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในของแต่ละจังหวัดจึงจะสามารถเข้ามาเพื่อที่จะมากู้ยืมเงินในส่วนนี้ได้แล้วการที่จะกู้ยืมเงินนี้ก็ต้องรวมกลุ่มกันค่ะในกฎหมายนี้กำหนดไว้เลยนะคะว่ากลุ่มสตรีนี้จะต้องรวมกลุ่มกันเริ่มแรกเลยห้าคนในห้าคนรวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็มาขอสมัครเป็นสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีเสร็จแล้วก็ค่อยเขียนโครงการเพื่อที่จะได้รับเงินสนับสนุนนั้นไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อที่จะทำกิจการหรือว่าทำการแบบว่าส่งเสริมอาชีพสตรีในด้านต่างๆอันนี้แหละค่ะก็เป็นที่มาที่ไปของสตรีที่ได้มีบทบาทแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วค่ะตามที่ได้เรียนไปแล้วอันดับแรกคือจะต้องมาสมัครเป็นสมาชิกค่ะรวมกลุ่มกันแล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกสมัครที่ไหนสมัครที่พัฒนาชุมชนจังหวัดแล้วเขาจะมีพัฒนาชุมชนอำเภออยู่แต่ละอำเภอนะคะเขาก็จะมีตรงนั้นประเด็นแรกและประเด็นที่สองที่ถามว่ามันมีเงินสองกองทุนใช่ไหมคะกองทุนแรกก็คือกองทุนเงินทุนหมุนเวียนคำว่าเงินทุนหมุนเวียนนี้ก็เป็นการว่าให้กู้ยืมโดยที่ดอกเบี้ยต่ำให้กลุ่มนั้นๆได้เขียนโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะขอเงินสนับสนุนกู้ยืมไปเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพแล้วก็มีกำหนดชำระเงินด้วยชำระเงินแบบว่าถ้ากู้ไปแล้วก็ให้ชำระเงินภายในกำหนดสองปีส่วนดอกเบี้ยแต่ก่อนนี้ก็ได้กำหนดไว้ว่าร้อยละสามต่อปีพอมาช่วงตอนหลังนี่นะคะก็เกิดวิกฤตเรื่องโควิดเรื่องอะไรนะคะทีนี้ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนนี้ก็ได้ลดดอกเบี้ยให้เหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อปีก็เท่ากับสิบสตางค์เท่านั้นเองอันนี้คือเงินกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพในกลุ่มสตรีนะคะทีนี้การที่จะเข้ากลุ่มนี้ก็ต้องเป็นเฉพาะสตรีนะคะไม่ใช่ว่าสุภาพบุรุษอะไรนี้ก็ได้เพราะเราเฉพาะเจาะจงว่าให้เฉพาะสตรีเท่านั้นตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะกำหนดอายุไว้ให้ด้วยทีนี้สำหรับกองทุนที่สองคือเงินกองทุนเงินอุดหนุนนะคะเงินอุดหนุนนี่เป็นเงินให้เปล่ากลุ่มนั่นแหละก็อาจจะแบบว่าอยากจะเสริมทักษะตัวเองในกลุ่มของตัวเองอาจจะเรื่องการประกอบอาชีพเรื่องการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์นี้ในนี้ก็อาจจะเขียนโครงการขอเงินอุดหนุนมีวิทยากรมาเสริมเรื่องทักษะเรื่องการพัฒนาคุณภาพเรื่องการที่ทำยังไงจะให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดได้อันนี้เป็นเงินให้เปล่านะคะไม่ต้องชำระคืนแต่เขาก็มีกำหนดว่า เงินอุดหนุนนี่ก็ให้ได้ไม่เกินเท่าไหร่แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นเงินอุดหนุนก็เป็นเงินให้เปล่าในแต่ละปีที่แต่ละจังหวัดทางกรมนี้จะกำหนดมาว่าจะให้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะคะแต่ละจังหวัดแล้วก็อย่างเงินทุนหมุนเวียนนี้ก็เป็นเงินกู้ยืมแล้วก็ใครครบกำหนดแล้วก็ทยอยชำระคืนมาได้แล้วก็สำหรับการกู้ยืมแล้วก็สามารถที่จะเขียนโครงการขอกู้ใหม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นงานช่วยเหลือได้ทั้งสองทางอันนี้นะคะก็ดิฉันเองก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะสำหรับเรื่องการกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนก็มีปัญหาอุปสรรคพอสมควรเหมือนกันนะคะและยิ่งมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องโควิด สิบเก้า ช่วงสองปีเนี่ยค่ะผู้ที่กู้ยืมเงินของกลุ่มสตรีกู้ยืมเงินกองทุนไปก็ไม่สามารถที่จะชำระได้ตามกำหนดเวลาดิฉันก็ได้ตั้งกระทู้ถามไปทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้เสนอว่าให้ผู้บริหารกองทุนเนี่ยนะคะลดดอกเบี้ยให้พักการชำระหนี้นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ที่เกินกำหนดเวลาชำระหนี้ในข้อสัญญาว่าถ้าหากว่าเงินทุนที่ยังไม่ชำระแล้วก็เกินกำหนดนี้นะคะทางกองทุนนี้จะคิดดอกเบี้ยร้อยละห้าร้อยละห้าดิฉันก็คิดว่าตรงนี้ค่ะมันก็หนักสำหรับวิกฤตช่วงนี้ใช่ไหมคะก็เลยขอให้ทางภาครัฐได้ช่วยลดดอกเบี้ยเงินกู้ที่เกินกำหนดระยะเวลาที่จะชำระอันนี้ก็ได้ทำไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะคะข้อเสนอแนะก็อยากจะให้กลุ่มสตรีเนี่ยค่ะประเด็นที่หนึ่งที่ว่าอยากให้เข้ามากู้ยืมเป็นเงินทุนหมุนเวียนตรงนี้อย่างน้อยๆก็ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีเงินหมุนเวียนที่จะไปทำกิจการค้าหรือทำอาชีพเสริมเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ตรงนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้หันมากู้ยืมตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากมีข้อเสนอแนะว่าในเมื่อได้กู้ยืมจากเงินกองทุนนี้ไปแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่กู้ยืมไปเนี่ยนะคะได้รักษากฎกติกาในกำหนดสัญญาการกู้ยืมเงินนะคะให้ส่งครบตามกำหนดระยะเวลาแล้วคุณก็สามารถที่จะหมุนเวียนกู้ยืมต่อได้อีกแต่ถ้าหากว่าผิดสัญญาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยการที่คุณจะกู้ยืมเงินนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะให้กู้ยืมต่อได้ตรงนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยนะคะทุกท่านทั่วประเทศที่ได้เข้ามาอยู่ในส่วนกองทุนกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนนี่ให้รักษาเครดิตของตัวเองนะคะว่าถึงเวลาชำระเราก็ต้องชำระถึงเวลาที่จะกู้ยืมใหม่ก็สามารถที่จะกู้ยืมได้แล้วดิฉันก็ยังชื่นใจนะคะที่ในกลุ่มอาชีพต่างๆที่ได้กู้เงินกองทุนนี้ไปนะคะก็ทำให้ชีวิตในครอบครัวของเขาดีขึ้นนะคะแล้วในกลุ่มของสตรีเองก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมเป็นการเชื่อมความรักความสามัคคีกันในกลุ่มด้วยแล้วก็ในครอบครัวด้วยแล้วก็ทำให้ครอบครัวนี้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็อยากจะให้ทางกองทุนเนี่ยนะคะทางรัฐบาลได้ดูแลต่อไปถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคในการชำระหนี้ช้าบ้างก็เป็นเรื่องที่วิกฤตของประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องโควิดแต่ถ้าหากว่าอนาคตต่อไปเนี่ยประเทศเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้วดิฉันคิดว่าเงินกองทุนนี้ก็คงจะหมุนเวียนไปได้อย่างราบรื่นก็อยากขอฝากกลุ่มสตรีทุกท่านทุกคนในทั่วประเทศได้ ให้ความสำคัญแล้วก็ได้ให้ความสำคัญในการที่เรากู้ยืมเงินไปแล้วเราก็ต้องชำระหนี้ให้ตามกำหนดเวลาเพราะว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะกู้ยืมเงินแล้วเนี่ยจะได้ชำระดอกเบี้ยแค่สิบสตางค์เท่านั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทางรัฐบาลนี้ได้ทำเรื่องเงินกองทุนช่วยเหลือบทบาทสตรีนี้ขึ้นมาเพราะอย่างน้อยๆเขาจะไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบอย่างน้อยๆก็มีแหล่งเงินทุนทางรัฐบาลนี้ได้มองเห็นความสำคัญแล้วก็ได้ให้กู้ยืมในระบบนี้แล้วจะได้เป็นเงินหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆนะคะกองทุนนี้ก็คงจะไม่สูญหายฉันคิดว่าถ้าหากทุกคนรักษากฎกติกาแล้วก็รักษาเครดิตตัวเองไว้ให้ชำระหนี้ตามกำหนดอันนี้ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะที่เข้าสู่ในระบบเงินกองทุนบทบาทสตรีนี้ได้มองเห็นความสำคัญในเมื่อรัฐบาลท่านให้ความสำคัญท่านได้ให้เงินกองทุนมาให้พวกเรากลุ่มสตรีทั่วประเทศได้กู้ยืมได้เป็นเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาเครดิตรักษากฎกติกาแล้วก็ทำให้กองทุนนี้นะคะอยู่ได้มีเงินหมุนเวียนอยู่ได้แล้วก็ทุกท่านก็จะได้ทำงานนี้ไปได้เรื่อยๆอันนี้ท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ